สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำแหนมหมูนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องไปซื้อหมูที่ตลาดกับแม่ก่อนนะคะ เลือกแบบที่ติดหนังมาด้วยนะคะ เราจะได้นำหนังมันมาใส่ เราก็จะได้แล้วนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่หนังหมูลงไปต้มให้สุกเลยนะคะ วัตถุดิบในการทำแหนมหมูก็จะมีหมูสับ หนังหมูหั่น แล้วก็กระเทียมโขลก ผงสำหรับทำแหนม เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พริกสดนั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องนำหนังหมูที่เราหั่นนะคะ ลงไปในหมูสับเพื่อผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมโขลกเข้าไปด้วยนะคะ ก็ค่อยๆคนให้เข้ากัน ขยำขยำไปเลยนะคะ ใช้มือขยำไปเลย ใส่ผงสำหรับทำแหนมนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิด ก็ค่อยๆคนเข้าไปให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ให้ได้รสชาติตามที่เราโอเคแล้วก็พึงพอใจนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำมันใส่บรรจุภัณฑ์ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือถุง ค่อยๆยัดเข้าไปนะคะ นำไว้ในตู้เย็น 2 วันนะคะ จึงจะนำออกมารับประทานได้นะคะ และก็สามารถเก็บรักษาไว้ได้นานถึง 1 อาทิตย์เลยนะคะ ใส่พริกลงไป 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ใช้มือไล่อากาศออกสักนิดนึง เราก็จะใช้หนังยางมัดมันให้แน่นเลยนะคะ ไม่ให้อากาศเข้าไปข้างใน มัดให้แน่นๆนะคะ มัดไปหลายๆทบเลยนะคะ จะได้แน่นๆ อากาศจะได้ไม่เข้าไป มัดเสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ แหนมหมูของเรา สำหรับแหนมหมูของเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ